มาอัปเดตราคากระดาษกันหน่อยครับ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ราคากระดาษมีการปรับตัวลงมานิดนึงนะครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยครับ วันนี้นะครับกระดาษแข็งนะครับมีการปรับตัวลงมานะครับ กระดาษลังน้ำตาลหน้าร้านวันนี้จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ2.70 บาทนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษย่อยกระดาษรวมสีกระดาษจับจ้วนนะครับ วันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1.50 บาทครับ และสุดท้ายครับ ถ้าเป็นตระกูลกระดาษขาวดำนะครับ วันนี้กระดาษขาวดำหน้าร้านนะครับ ปรับราคาลงมาเป็นกิโลกรัมละ 4 บาทครับสำหรับร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับ ร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับ เพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์ที่ @cwrecycle ครับ หรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับ ลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มา แล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับ ขอบคุณครับ